เยอรมันมีอะไรดี
รถไม่ติดไม่มี speed limit กินเบียร์ได้ตั้งแต่อายุ16การศึกษาฟรีแบบดีที่สุดของประเทศเยอรมันละ
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยว่าประเทศเยอรมันเนี่ยสวัสดิการผู้คนอาหาร เครื่องดื่ม การเดินทางมันมีอะไรดีบ้าง มา
อย่างเฮ้ย
เดี๋ยวผู้คนในเยอรมันเนี่ยเขามีข้อดีอะไรบ้าง
อ๋อยัง คนเยอรมันเป็นคนตรงเวลามีระเบียบวินัยหน้าตาดีเอ้ย เขาจะเป็นคนที่ถ้าเขาไม่ชอบอะไรสักอย่างเขาจะบอกว่าไม่ชอบ
สมมติไปเที่ยวทะเลกันเควินบอกเควินไม่อยากไปอ่ะแล้วเพื่อนเขาไปกัน10 กว่าคนอ่ะแบบเฮ้ยไปดิอะไรเงี้ยแล้วเราไม่อยากไปเราบอกเขาว่าไง
คนเยอรมันเขาจะบอกว่าไม่อยากไป ว่าจริงแต่เขาจะไม่บอกเหตุผลนะเขาแค่จะบอกว่าไม่อยากไปอะไรเงี้ยแล้วถ้าไม่สนิทเขาก็จะไม่ถามว่าทำไมไม่อยากไปเขาจะแบบโอเคดันก็คือจบตรงนั้นคนนะ
<laughs> เอาอย่างนี้เหรอ เขามี respect เนาะ
ใช่เขาจะมีความให้เกียรติกัน
เขามีงอนกันไหมเพราะว่าเขาตรงกันขนาดเนี้ยเฮ้ยจริงเหรอคนเยอรมันไม่มีงอนเฮ้ย
ไม่มีนะ เหมือนจะไม่มีนะใช่ คำนี้ไม่มีเป็นเยอรมันด้วยคำว่างอนไม่มีแบบ they don't have a German word for that
แต่พอมานั่งคิดดูอะการที่เรางอนกันในวัฒนธรรมไทยอะเพราะว่าเราไม่สื่อสารกันตรงๆหรือเปล่า
ที่จริงถ้าเรางอนก็คือเหมือนกับว่าเราจะพยายามให้เขาแบบไปในทางเราให้ได้แต่เราจะไม่ accept การตัดสินใจของเขาอะ
โอเค
คนเยอรมันก็จะคิดประมาณนั้น
สรุปแล้วข้อดีคนเยอรมันคืออะ
ใช่ ตรงเวลาพูดตรงไม่มีความงอน
เรื่องการเดินทางที่เยอรมันนี่เป็นไงมันดีจริงไหมมีรถติดหรือเปล่า
มันดีมากน้อยมากที่รถจะติดเพราะว่ามันจะมีทางด่วนที่เป็นเรียกว่า Autobahn ที่เราเรียกว่าไฮเวย์อย่างเงี้ย origin มาจากเยอรมันจากคิลเลอร์แล้วที่เยอรมันไม่มี
อ๋อเหรอ
speed limit
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะไม่มี speed limit หรือมันแบบไม่มีการจำกัดความเร็วในการขับรถอ่ะ
ก็คือถ้าจะขับ220ก็ได้แต่มันจะมีเลนของเขาอยู่แล้ว
แล้วจริงๆอ่ะพอบอกว่ารถไม่มี speed limit โอ้โหคนขับรถน่าจะสนุกเลยนะแต่เอาจริงๆแล้วคนเยอรมันเนี่ยเขาชอบเดินทางรถสาธารณะหรือว่าชอบใช้รถในการเดินทาง
ใช่ เราว่า50-50มันก็มีหลายคนที่เหมือนกับว่าใช้แบบรถบัสรถไฟฟ้าไปที่ทำงานทุกวันเพราะระบบมันดีไงรถไฟฟ้าที่
มันเหมือนญี่ปุ่นไหม
ไม่ได้ขนาดนั้นคือมันก็มีรถไฟฟ้าที่แบบสกปรกอย่างเงี้ยมันก็มีแล้วมันมีหลายคนที่เยอรมันอ่ะไม่ได้ซื้อตั๋วแล้วแบบนั่งอะไรเงี้ยเคสเคยแบบไม่ซื้อแล้วแบบนั่งรถอะไรเงี้ยแล้วก็โดนจับด้วย50 ยูโร
คือถ้าโดนทีมันก็ไม่คุ้มแหละ
1,400ก็คุ้มนะถ้าเดินทางแบบ50 รอบอะไรเงี้ยแล้วโดนจับแค่ครั้งเดียวก็คุ้มอยู่แต่ไม่ควรทำนะอันนี้
แล้วเขาปั่นจักรยานกันไหมที่เยอรมันเพราะว่าคนรู้จักพี่เขาชอบไปปั่นจักรยานที่นู่น
ก็ เยอรมันรถไม่ติดเลยใช่ไหมเคยไปไหม
ไม่รู้ไม่เคยไป
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าใครรู้จักสปอนเซอร์ที่พาเราไปเยอรมันได้นะครับสายการบิน Travel Tour ติดต่อเรามาได้นะครับเผื่อเราไปทำคอนเทนต์ให้เควินกับผมไปช่วยกันเปิดโลกที่เยอรมันสนุกแน่นอน
ครับผมขอบคุณมากครับอ๋อยัง
โคตรครับยัง
อ๋อยังอ๋อ
มันเรื่องชื่ออยู่แล้วนะเรื่องเบียร์เยอรมันเนี่ยคุณภาพมันเป็นยังไงแล้วมันอร่อยขนาดไหนอ่ะมันถึงดังทั่วโลกขนาดเนี้ย
มันมี variety อ่ะมันมีหลายอย่างมันมีหลายแบบตอนเด็กที่จำได้ที่เป็นเบียร์ผสมโค้กมันชื่อว่า Mixery มันเป็นแบบเบียร์เด็กอ่ะ
เข้ามาสู่คำถามว่าประเทศเยอรมันเนี่ยกินแอลกอฮอล์ได้ตอนอายุเท่าไหร่
16
ทำไมเขามี mindset ว่าอายุ16กินเบียร์ได้แล้ว
ไม่ใช่แค่เบียร์เขาอนุญาตให้มีเซ็กด้วยตั้งแต่อายุ16เบียร์ด้วยตั้งแต่อายุ16แต่ถ้าเป็นเหล้าบุหรี่อ่ะก็จะต้อง18เข้าผับเหมือนกันถ้าอายุ16อ่ะเข้าผับได้ถึงเที่ยงคืนถ้าจะอยู่ต่อเกินเที่ยงคืนอ่ะมันต้องมีคนที่มาดูแล
มีการเดียนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วมันจะมีเอกสารที่ต้องเซ็นจริงๆแล้วคนนั้นต้องแบบอายุอย่างน้อย18เควินจำได้ว่าตอนเควินเที่ยวที่เยอรมันอ่ะมันจะมีแบบพวกเด็ก16อะไรเงี้ยเขาจะทำเซ็นให้หน่อยได้ไหมครับ
เหมือนเซ็นสมุดพกเลยวะ
จริงใช่
เควินคิดว่าเราไปเหอะ
เออไป
คิดว่าเราไปเหอะ
อ่ะที่เยอรมันกินเบียร์ได้ตั้งแต่อายุ16มีเซ็กได้ตั้งแต่อายุ16เข้าผับได้ตั้งแต่อายุ16แต่ไม่เกินเที่ยงคืนนี่เรื่องนึงเราจำไม่ได้16เนี่ยทำใบขับขี่มั้งตั้งแต่อายุ16แต่ขับรถยังไม่ได้ขับได้แต่ว่าต้องมีคนที่อยู่ข้างๆที่มีประสบการณ์อย่างน้อย20ปีในการขับรถ
จริงๆเรื่องนี้ดีนะประเทศไทยน่าจะแบบ implement ระบบอย่างนี้เหมือนกันนะเพราะมันเหมือนกับว่าการทำใบขับขี่บ้านเราอาจจะยังแบบไม่ solid พอไม่ strong พอหรือแบบการเช็ค
แต่ว่ามันง่ายไปอ่ะที่เยอรมันอ่ะมันต้องทำทุกอย่างเขาจะให้ขับข้างนอกจริงๆอ่ะแต่เขาจะมีรถ driving school อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขียนข้างๆรถคนอื่นเขาจะได้รู้ว่าคนนี้เขายังไม่ค่อยแข็งอันนี้เรื่องนึงที่เราสังเกตแหละที่กรุงเทพอ่ะเคมก็มีเหตุการณ์หนึ่งเหมือนกับว่าเคมจะเข้าอีกเลนนึงเคมเปิดไฟเลี้ยวอ่ะเขาเหยียบแก๊สเพื่อเราจะได้ไม่เข้าช่องนั้นอ่ะเคมคิดว่ามันเหมือนเขาไม่มีแบบน้ำใจในการขับรถอ่ะ
มันดูห้ำหั่นเนาะพอเราติดไฟเลี้ยวนะประสบการณ์หลายๆอย่างเวลาขับรถกรุงเทพพอเราติดไฟเลี้ยวปุ๊บอะกลายเป็นว่ารถที่อยู่เลนนั้นเขาไม่ให้เราเขาพุ่ง
ใช่
กลับมาที่เรื่องเบียร์นะพี่รู้สึกว่าอย่างเยอรมันเนี่ยเขาก็มีเบียร์แบบเยอะมากใช่ปะมีทั้งแบบเบียร์ดำเบียร์เด็กเบียร์อะไรอย่างเงี้ยส่วนญี่ปุ่นเขาก็มีสาเกเกาหลีเขาก็มีโซจูอะไรเงี้ยมีเป็นพันเป็นหมื่นแบรนด์เลยคือบ้านเราเนี่ยเท่าที่คุยกันมาเรื่องเบียร์เนี่ยที่มันเป็นปัญหาสำหรับรายเล็กจริงอ่ะคือกฎหมายมันไม่เอื้อต้องมีกำลังการผลิตปีหนึ่ง10 ล้านลิตรเราไม่สามารถสร้างแบรนด์เราได้เองโดยใช้เงินแค่1ล้านบาทถ้าบ้านเราแบบเขาเรียกว่าอะไรสร้างกฎหมายให้มันเอื้อได้เนี่ยบ้านเราคงมีแบรนด์เยอะนะเพราะคนไทยก็สร้างสรรค์นะต้มเบียร์เองกินเบียร์เผื่อนำส่งออกได้อีก
เราว่าไทยมันก็เปิดโลกระดับหนึ่งแล้วแต่มันยังติดเรื่องศาสนากับวัฒนธรรมมันยังไม่100%อ่ะมันยังแบบการโฆษณามันจะไม่ค่อยชิลถ้าที่เยอรมันอ่ะมันก็จะมีโฆษณาที่แบบเหมือนเขาชนแก้วกันอ่ะแล้วก็กินกันเลย
ที่ไทยต้องทำน้ำโลโก้เนี่ยแบบ
เออเนี่ย
อันนี้เลมอนโซดาสิงห์
พี่คิดว่าเขาทำอันเนี้ยเพราะ
เดี๋ยวที่กูกำลังจบดีแล้วไม่ต้องมีคอร์สอ่ะ ที่ไทยต้องทำน้ำเปล่าต้องทำแบบว่าเพื่อนกันมันดีมิตรภาพใช่มิตรภาพมิตรภาพสุดยอดสรุปเบียร์โฆษณาทีวีได้
ได้แบบครบเห็นสินค้าได้เห็นดื่มได้
การศึกษาที่เยอรมันเป็นยังไงคุณภาพคับแก้วจริงไหมเดาเลยว่าดีจริงเพราะว่าเยอรมันนี่เป็นเมืองแบบเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็เป็นคนเยอรมัน
อือฮึ
โอเคนึกว่าจะตอบว่าไม่ใช่
ไม่
ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คืออันดับแรกการศึกษาฟรีสำหรับคนที่ถือสัญชาติเยอรมันนะไม่ว่าจะอนุบาลประถมมัธยมมหาลัยฟรีหมดเลยไม่ว่าครอบครัวเราจะไม่มีตังค์หรือว่ารวยเราก็สามารถมีการศึกษาเท่ากันหมด
โอ้ว้าวเป็นข้อดีนะเนี่ยอันนี้เป็นข้อที่ดีมากแสดงว่าเขาไม่มีวัฒนธรรมที่แบบว่าต้องแยกกันเข้าโรงเรียนฮิตๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่มันก็จะมีหลายชั้นมันจะมี ต่างประเภท สมมติถ้าเราจะทำอาชีพตัดผมขายของแบบเป็นแคชเชียร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจบ Hauptschule คือหลังม.3 ถ้าเราอยากจบอะไรที่มันเป็นอาชีพที่แบบ
เฉพาะทาง
ก็จะเป็น Realschule คือหลังม.4 แล้วถ้าม.6 ก็จะมี Gymnasium ก็คือต่อมหาลัยก็จะเป็นพวกนักบินหมออาชีพที่แบบเงินเดือนดี แต่มันก็จะต้องเรียนหนักหน่อย
จริงๆคล้ายๆบ้านเราป่ะที่แบบมีอาชีวะปวชปวสอะไรเงี้ย
ประมาณนั้นแหละ
แล้วก็เข้ามหาลัยเอาพอพูดถึงเรื่องการศึกษา คนเยอรมันเขามีคณะฮิตไหมเขาอยากจะเป็นอะไร
Engineer เยอะเยอรมันเขาจะมีคุณภาพในการ engineer รถยนต์อะไรอย่างเงี้ย
โอเคเห็นภาพ
ที่เยอรมันเขาจะให้โอกาสเหมือนกับว่าอ่ะสมมติเราจะเรียนเป็นแคชเชียร์ใช่ไหมแล้วเราไม่ชอบเราก็จะมีโอกาสที่จะเป็นอย่างอื่นก็ได้ เราก็ต้องเรียนใหม่2-3 ปี
ก็เหมือนซิ่วบ้านเราไม่ชอบซิ่วไปเรียนอีกที่หนึ่ง
แล้วสำคัญก็คือนั่นแหละอย่างที่บอกมันฟรี แต่ที่มันฟรีก็เพราะว่าภาษีเยอรมันมันเยอะ แต่มันก็คุ้มนะ เพราะแบบถนนมันจะดีการศึกษามันฟรี public transportation มันดีอะไรอย่างเงี้ย
จะเอาภาษีเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จะโอนให้ พี่ขอถนนดีนะขอการศึกษาฟรี
เออ ใช่
ขอน้ำสะอาดอากาศสะอาด
เราเชื่อว่าที่ไทยอ่ะถ้าเขาจะเอาภาษีขึ้นอ่ะทุกอย่างก็เหมือนเดิม
ไม่มีปัญหากับการเสียภาษีใช่ไหม
ก็จะโอเค เพราะว่าทุกอย่างมันโอเคมันเป็นระเบียบ
เป็นเราเราก็ยอมนะ สมมติเรามีครอบครัวเรามีลูกอะโอเคเราจ่ายหนักหน่อยแต่ว่าลูกเรามาเติบโตมาในคุณภาพสังคมที่แบบทุกอย่างแบบถูก cover ไว้เรียบร้อยแล้วอะ
มันคือข้อแบบดีที่สุดของประเทศเยอรมันแหละแต่คือเรามีโอกาสหมดอะมันอยู่ที่ว่าเราจะ take the chance ไหม อย่างเควินอะเควินจบเหมือนกับว่า gastronomy อะแต่เควินรู้สึกว่าพอทำ2 ปีเควินไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เควินก็ออกจากตรงนั้นแล้วเควินก็เข้าวงการบันเทิงเรารู้สึกว่าอยู่ไทยมันไม่ได้มีความกดดันเท่าเยอรมัน มันมีหลายคนที่burn out นะที่เยอรมันอะเหมือนกับว่างานมันเยอะเกิน มันจะเครียดมันจะมีความสุข
คือพอพูดถึงเรื่องเนี้ยภาพในหัวพี่ตอนเนี้ยนึกถึงประเทศอะไรรู้ว่าประเทศญี่ปุ่น
เราว่าคล้ายๆกันอะเป็นคนที่ทำงานเก่งขยัน เราคิดว่านะ ถ้าจะใช้ชีวิตแบบนั้นอะทำงานทั้งวันเป็น 50-60 ปีอะมันดูเหมือนเราไม่ได้ใช้ชีวิตให้คุ้มอะ
ถูก
นึกออกไหม
คือตอนเนี้ยที่พี่บอกว่าการที่เราทำงานดูเครียดมันเหมือนญี่ปุ่นมากเลย แต่เขามีสิ่งบันเทิงหรือมีสิ่งที่แบบคลายเครียดหรือมีความบ้าๆบอของเขาอะเยอะมาก
ใช่
แต่พี่ไม่เห็นสิ่งนั้นในประเทศเยอรมัน
นั่นแหละเขาจะไม่ค่อยมี แล้วเหมือนกับว่าถ้าที่เยอรมันอ่ะมันจะต้องทำงานถึงอายุ 60 65 แล้วหลังจากนั้นเราจะได้เงินเดือนจากรัฐบาลต่อ แต่ว่ามันน้อยมาก
หรือมันเป็นสาเหตุที่ว่าต่างชาติส่วนใหญ่บางทีเขาย้ายมาอยู่ประเทศที่ค่าครองชีพถูกกว่า
เนี่ยแหละคนแก่เขาจะใช้ pension ที่ไทยเพราะการใช้ชีวิตมันถูกกว่า
บั้นปลายละสบาย
ใช่
อย่างนี้พี่มีเบี้ยเกษียณนะ600 บาทต่อเดือนอะพี่จะไปอยู่ที่ไหนได้บ้างอะ
ผมว่าถ้างั้นต้องอยู่ข้างถนนแล้วแหละพี่
ใช้ชีวิตยากนะ
แต่ว่าเรามีเพื่อนหลายคนที่เหมือนกับว่าทำไมไอเควินไม่อยู่ไทยอะไรเงี้ยมีเพื่อนถามเควินเยอะมากไอเควินก็ตอบง่ายๆเพราะว่าที่ไทยเควินไม่เคยรู้สึกว่ากดดัน ถ้าเป็นคนที่ทำงานเก่งขยันชอบทำงานเยอรมันคือประเทศที่ดีมากแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบกดดันอยากมีชีวิตที่แบบไม่ใช่แค่ทำงานอะก็อยู่ไทย อย่างเควินนั่นแหละเควินชอบทำงานนะเควินก็ทำงานเก่งพอสมควร แต่ว่าเควินก็อยากมีชีวิตไม่ใช่แค่แบบในหัวมีแค่เรื่องงานอะเราคิดว่าทุกประเทศอะไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเยอรมันก็ตามก็มีข้อดีกับข้อเสีย มันอยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหน
จริง at the end of the day แล้วผมว่าทุกประเทศมีข้อดีข้อเสีย อย่างประเทศไทยก็อาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่ organize แต่มันก็มีข้อดีที่มันผ่อนคลายนะ คนไทยเราก็สบาย ๆ ง่าย ๆ แต่เยอรมันก็มีข้อดีเยอะมากนะ การศึกษาก็ฟรี เบียร์ก็กินได้ตั้งแต่อายุ 16 รถไม่เคยติด ไม่มี speed limit แต่ว่าทุกอย่างเนี้ยมีราคาที่ต้องจ่าย คุณเลือกเองแล้วกันนะครับ คุณอยากอยู่ประเทศอะไร It's up to you ครับ It's your call โอเคครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ เรื่องราวต่างประเทศประสบการณ์ต่างแดน อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ international ก็ติดตามช่องเราไว้ Slangaholic ผมนายทีมแล้วก็เควินวันนี้เราลาไปก่อนนะครับ Tschüss
Tschüss.
สวัสดีครับ